ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับขึ้น หนึ่ง จังหวัด ปรับลดลง สอง จังหวัดด้วยกัน ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ข้าวเปลือกหอมมะลิปี หกสี่หกห้า สุรินทร์ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน โคราช หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน อุบลราชธานีราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี หกห้า นครสวรรค์ เก้าพันสี่ร้อย ถึง เก้าพันหกร้อย บาทต่อตัน พิจิตร เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน พิษณุโลก เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน สุพรรณบุรี เก้าพันหกร้อย ถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน อยุธยา เก้าพันเจ็ดร้อย ถึง เก้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี หกห้า สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อตัน ชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน อ่างทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี หกสี่หกห้า ขอนแก่นราคาปรับลงมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทต่อตัน อุดรธานี เก้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทต่อตัน สกลนครราคาปรับลงมาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการค้าให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือสามารถแจ้งกรมการค้าภายในสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลย คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย